โดย
จักปีนะลูกเจ้านี่
นี่หนึ่ง
1 ปี
โดยในซอง
อันนี้2 ปีชื่อว่าจั่งใดลูกยิง
โดย มีนา
ผู้นี้มีนา
โดย
ผู้นั้นเด้
สลา
ซาลา
เออ
บ่แม่นซาลาบ่
โดย
ซาลาหรือซาลา
<laughs> สลา
<laughs> อ๋ออันนี้1 ปีอันนั้น2 ปีเนาะอ๋อถ้าแสดงว่าท้ายปีหัวปีเลย
โดย
เอาผัวตั้งแต่จักปีนี่
<laughs> ผัว
เอาเจ้าเอาผัวจักปีเนาะ
หาเอาผัวเนี่ย
แม่น ตั้งแต่จักอายุจักปี
ประมาณ12แหละให้เอาผัว
เอาเอาผัวตั้งแต่อายุ 12
แต่น้อย
เอาผัวตั้งแต่อายุ12เลย
ๆโดยเฮาแต่น้อยๆแหละ
อ๋อ เอาผัว12 ปีไล่ลูก13 14
โดย
อ๋อ โดยเนาะพี่น้องเนาะเอาผัวตั้งแต่12 ปี
สบายดี ขอขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงคอยร่ำคอยรวยเลยนี่สาธุ
ถือว่ากำพร้ามาแต่น้อยผู้ใดซะเนาะ กำพร้าก่อนสิได้เมีย แต่ว่าขอ
บ่ตอนแม่เฮาตายเฮายังบ่ได้เอาเมีย
อ๋อถ้าได้เอาเมีย
โดย
อ๋อ อ้าวพี่น้องเนาะกะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สู่คน หรือว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี Channel เด้อพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้บ่าวชาลีก็ได้ ไปหากินกาแฟเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มา เห็นทางริมทางเนาะพี่น้องเอ้ยก็เห็นทางอันครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ยต่างเป็นต่างเขต ได้ยินทางเป็นว่าทางอันเขตเก่าทางบ่จันเนาะพี่น้องเอ้ยก็ บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องก็เข้ามาเห็นกระตูบน้อยเนาะ มีสองกระตูบพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางแคมทางเนาะ เห็นแล้วก็เป็นตาสงสารที่ตนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ เห็นไงพี่น้องเอ้ยปากขาดจ่องป่องแจ่งแป่งอยู่เนาะ <sighs> พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปไทยถามไถ่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่า เรื่องราวเพิ่นเป็นมาจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะเข้าไปเลยพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานเราก็ ถามไถ่เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ย โต สบายดีเด้
เงียบเนาะ สบายดี
อสบายดี เขาเอิ้นว่าสายซุ่ม
บ่สายชุ่มบ่
สายซุ่ม
เนาะ
อืม
แล้วสิ
โดย
คึกคักคึกคักกว่านี้อยู่
จุบชับจุบชับ
เจ้าจะไปทักทายเพิ่นบ่จักชื่อไปจังได๋ข้อยลืมกิน
อ๋ออันผู้นี้เนาะเดี๋ยวข้อยสิเข้าไปถามไถ่เพิ่นก่อน
ถามไทยมันอยู่
น้องบานบ่ชื่อบาน
น้องบานบ่
อ๋อ
แม่น ชื่อว่ากะบานน่ะวะ
แล้วต้มหม้อยังใช่
จักเด้อนี่เนาะเดี๋ยวเข้าไปถามไถ่เพิ่นก่อนเด้อเนาะ อ๋อ กระตุกกระติบแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ ໂຕ ສະບາຍດີເດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເນາະ. ປ້າ ນອນຈັກຄົນຢູ່ນີ້? ຮະ ເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່?
ອີຫຍັງຈະເວົ້າ?
ອໍ ນອນຈັກຄົນຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ເນາະ?
ສີ່
ສີ່ຄົນ. ອໍ ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເທິງເຮືອນໄດ້ບໍ່? ຂຶ້ນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ອໍ ຂໍອະນຸຍາດເດີເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອໍ ນີ້ບໍ່ເຮືອນເຈົ້ານອນບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ອໍ ໂດຍ ຂໍອະນຸຍາດເດີເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ນີ້ໄມ້ໃຫ້ແດ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າມີຄົນເຂົ້າມາຖ່າຍຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ເປັນຖ່າຍທາງແບບນີ້?
ໂດຍ.
ອໍ ເປັນທາງໃດມາຖ່າຍ? ບໍ່ ເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່ທີ່ວ່າເວົ້າ?
ເຂົ້າໃຈ ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໃຈບີ.
ຮະ?
ເຮົາ <laughs> ຮູ້ບີ.
ເປັນແບບໃດ?
ເຮົາບໍ່ຮູ້.
ອໍ ບໍ່ຮູ້ປານໃດ.
ໂດຍ.
ອໍ ຄືເປັນຄົນແຖວນີ້ບໍ່? ເປັນຄົນບ້ານນີ້ບໍ່? ບ້ານຫຍັງນີ້ນະ?
ບ້ານສະທຶມ.
ບ້ານສະທຶມ.
ໂດຍ.
ອໍ ໂດຍ ຢູ່ອັນນີ້ເນາະ ບ້ານສະທຶມເນາະ.
ໂດຍ.
ຂຶ້ນກັບເມືອງເຊໂປນເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ອັນນີ້ລູກເຈົ້າບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ຄືວ່າສີ່ຄົນຊະ ຄືເຫັນສາມຄົນໜຶ່ງ?
ສີ່ກັບຜົວ.
ອໍ ຜົວໄປໃສຊະ?
ໄປເຮັດວຽກຄົນມັນ.
ເຮັດວຽກຄົນມັນ.
ໂດຍ.
ອໍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດວຽກຄົນມັນ. ຄ່ຳເຕີບບໍ່ເພິ່ນມາ? ຄ່ຳເຕີບເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ນອນກັນແບບນີ້ບໍ່?
ຈຸດນີ້.
ຫາກັນມາໃໝ່ບໍ່? ເຮັດແບບນີ້ຄືເຫັນ ເຮັດໃໝ່ບໍ່? ຄືຍັງໃໝ່ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດເອງບໍ່? ໂອ້ ຍັງເນາະ ເປັນທາງ ເຄີຍມີໃຜເຂົ້າມາຖ່າຍຢູ່ເນາະ?
ໂດຍ.
ອໍ ແຕ່ກ່ອນແຕ່ກີ້ມີໃຜມາຖ່າຍ ຈຳຊື່ເພິ່ນໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ຊື່ຫຍັງເນາະ?
ກະບານ.
ຊື່ກະບານ.
ໂດຍ.
ຊື່ນ້ອງຫວານບໍ່?
<laughs>
ມັນກະ ການສື່ສານເຮົາກະບໍ່ຄ່ອຍນັ້ນປານໃດພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຖືວ່າເປັນຊົນເຜົ່າລາວເທິງເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ກະຮູ້ເປັນບາງຄຳ.
ໂດຍ.
ບາງຄຳກະບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ບໍ່ຮູ້.
ໂອ້ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າທາງນັ້ນ ແຕ່ວ່າມີຄົນມາຖ່າຍນີ້ ຈຳຊື່ເພິ່ນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນເຄີຍເຂົ້າມາຖ່າຍແຕ່ກີ້ພຸ້ນ ເຄີຍມີບໍ່?
ມີ.
ໃຜຈຳຊື່ເພິ່ນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດເນາະເຈົ້າ?
ໂດຍ.
ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດ?
ຊື່ຫຍັງ?
ຄົນທີ່ເພິ່ນເຂົ້າມາຖ່າຍແຕ່ດົນໆແຕ່ກີ້ພຸ້ນ.
ບ່າວຈັນ.
ບ່າວຈັນ.
ໂດຍ.
ອໍ แสดงว่าทั้ง สาวาน เนาะอายุจักปีเนาะลืมถามชื่ออายุเนาะ
หา15
อายุ15ผัวเด้อายุจักปีเนาะ
ผัวหาบ่
ฮะ
บ่ฮู้
ประมาณเท่าใด
<laughs> บ่แหละประมาณ เปิ้น16
ประมาณ16
โดย
โอ้ทางเจ้า15
โดย
ผัว16โอ้ โดยเนาะผัว16ปี มีลูก สองคน
โดย
ผู้หญิงเบิดเลย
ผู้หญิงเบิด
อืมโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีลูก สองคนผู้หญิงเบิดเลย
โดย
จักปีเนาะลูกเจ้านี่
นี่หนึ่ง
1ปี
โดยในซอง
อันนี้2ปีชื่อว่าจั่งใดลูกหญิง
โดย มีนา
ผู้นี้มีนา
โดย
ผู้นั้นเด้
สลา
ซาลา
เออ
บ่แม่นซาร่าบ่
โดย
ซาลาหรือซาร่า
<laughs> สลา
<laughs> อ๋ออันนี้1ปีอันนั้น2ปีเนาะอ๋อถ้าแสดงว่าท้ายปีหัวปีเลย
โดย
เอาผัวตั้งแต่จักปีนี่
<laughs> ผัว
เอาเจ้าเอาผัวจักปีเนาะ
หาเอาผัวเนี่ย
แม่น ตั้งแต่จักอายุจักปี
ประมาณ12แหละให้เอาผัว
เอาเอาผัวตั้งแต่อายุ 12
แต่น้อย
เอาผัวตั้งแต่อายุ12เลย
ๆโดยเฮาแต่น้อยๆแหละ
อ๋อ เอาผัว12ปีไล่ลูก13 14
โดย
อ๋อ โดยเนาะน้องเนาะเอาผัวตั้งแต่12ปี อืมแต่ว่าผัวนี่เป็นคนบ้านเดียวกันบ่
โดย
เป็นคนบ้านหยังเกาะกี้นี่กระทึมบ่
โดย
อ๋อ แม่นบ่กระทึม
แม่น
แม่นอยู่เนาะ
อื
อ๋อ
ม บ่ได้ย้าน
เออเด้อพี่น้องเนาะก็เป็นคนทางบ้านกระทึม อืมแต่ว่าเป็นเคสเก่าทางอาจารย์แต่กี้บ่ได้นอนอยู่นี่บ่
โดย
นอนอยู่นี่บ่
โดย
อ๋ออ้าวบ่ได้นอนอยู่ในพุ่นบ่ในพุ่นมันเป็นหยังจ้ะบ้านหยังจ้ะตะ
มันหยัง
นี่อยู่ฝั่งทางพุ่นนะ นี่ฝั่งทางพุ่น เป็นหมู่บ้านหยังจ้ะพุ่น พุ่น เป็นหมู่บ้านหยังบ้านกระทึมเพื่อนบ่
โดย
อ๋อเอ้าคือได้ออกมาอยู่พี่ซะ คือได้ออกคนมาอยู่คนละฟากทาง
อีเดียเดีย
เป็นจั่งใดเนาะ
โอ้โห <laughs> เจ้าเว้า
<laughs> อ๋อบางสิ่งบางคำเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่เข้าใจเข้าใจเป็นบางคำเนาะ
โดย
อ๋อ อายุเอาผัวตั้งแต่อายุ12ปี ตอนนี้15ปี อ๋อ โดยโดยโดยบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อยู่พี่
บ่
บ่ได้เฮ็ดนา
โดย
อ๋อเฮ็ดหยังเฮ็ดซุมื้อนี่
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดหยัง เอาแต่ลูกเนาะ
โดย
โอ
เอาสิเลี้ยง้ลูกนาว
เลี้ยงลูก
โดย
อืม มีแต่เลี้ยงลูกเนาะพี่น้องเอ้ยก็ ถามไถ่เบิ่งทาง น้องเพิ่นเนาะทั้งถือว่าเป็นน้องอยู่เนาะอายุยัง 15ปีอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออ
เอ้ยรอรอเฮีย
เป็น เนาะๆเนาะ เป็นจั่งใดนั่นคือ
เยอะๆตอบแม่ดังตั้งแต่เหลา อันไหนอันไหน
ถามขออนุญาตถามแหน่น้องเด้
โดย
อหมู่บ้านนี้เพิ่นคือจั่งเอาผัวแต่น้อยแท้
โดย
มันเป็นอัน เป็นนี่ทุกคนบ่
อืม
ถ้าฮอด12ปีแล้วคือเอาผัวเลยบ่
โดย
อ๋อ บ่แม่นถึงฮอด18จั่งเอาบ่มี มีแต่10 12แล้วเอาผัวเลย
โดย เฮาทุกข์แหละ
อ๋อ อ๋อทุกข์ก็เลยเอาผัว
โดย
เป็นจั่งใดเรื่องราวสาเหตุคือเอาผัวแต่น้อยแท้ เรื่องราวสาเหตุคือเอาผัวแต่น้อยแท้เป็นจั่งใด
ให้ทุกข์แหละเฮาสอง เฮาห้าคนหกคนแหละน้องเฮา
อ๋อเป็นจั่งใดพ่อแม่ตายปะบ่เด้ทางน้องเพิ่นกดเนาะ
เอ้ย
เป็นจั่งใดเนาะ
จับ เสียหมดแล้วพ่อแม่
พ่อแม่ตายปะเบิดแล้ว
น้องพ่อเฒ่า
อ๋อทางเจ้าน่ะอยู่นำพ่อเฒ่า
สิเลี้ยง โดย
อื
สิเลี้ยงเฮาหกคน
ม
บ่มีข้าวกินแหละ
โดยโดยโดย ก็เลยจำเป็นก็เลยต้องเอาผัวแต่น้อย
โดย
อืม
แม่เสียแต่เอาแต่น้อยๆแหละ
มี คือพ่อแม่ตายปะนี่ตั้งแต่ยังน้อย
โดย
อ๋อตั้งแต่อายุยังน้อยพี่น้องเอ้ยตั้ง
สิเอาผัวพ่อแม่ผัวเฮาเลยเสียแล้ว
อ๋อทางเจ้าได้ก็เสียแล้วบ่
โดย
เสียคือกัน
เสียคือกัน
อืมก็เลยได้มาเอากันบัดนี้
โดย
โอ้นึกว่าคิดว่าเป็น ทางหมู่บ้านเพิ่น อายุฮอด12ปีเพิ่นให้เอาซี้นะบ่แม่นเนาะ
อืม
อ๋อ ก็ญ้อนว่าความทุกข์ยากเนาะ
โดย
ทางผัวก็พ่อแม่ตายปะเป็นเด็กกำพร้าคือกัน
โดย
อืม ทางเจ้านี่ก็เป็นเด็กกำพร้าคือกัน
โดย เอาผัวอยู่กับน้องน้องอย่าบอกไปแล้ว
ขาดแคลน เฮ้ยบ่ลื้ออีหล่ะบ่ลื้อเด้อ เออลื้อเนาะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอมละก่อนเลย
อื
อืม
ม
แหละละดื้อ
โดยเนาะพี่น้องเนาะก็ เรื่องราวเนาะทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอยู่ในกระตูบนี่จักปีแล้วนี่
กระตุก
แม่นอยู่ในอันเฮือนเจ้านี่
นี่2 ปี
2 ปี
โดย
แต่เก่าอยู่ไสซะ
นี่เฮือนค่ะ
อยู่เทิงพู้
นี่ทางนี้เจลักไผพาเฮือนเฮาเฮือนพ่อแม่ฮะ
อ๋อ แต่ก่อนอยู่ทางพู้น
โดย
วันนี้ย้ายมาอยู่นี่
อยู่ไปเบิ่งเจมักขาม
อ๋อมันอยู่ต้นมะขาม
มักม่วงเฮือนเออโดยเจมักม่วง้นี่
มะม่วง โอ โดยๆบ่ดื้ออีหล่าเลยบ่ดื้อบ่ดื้อเนาะ
ไอ้เอ๊ะไข่ไอ้กอบจักแล้วเอ๊ะแซวอะ
เออบ่ดื้อเด้อบ่ดื้อเด้อเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นก็ลิ้นกันเนาะหยอกกัน เออ น้องชื่อน้องหวาน แม่นบ่ชื่อเจ้า
โดย
อืม
เฮ็ดแควไอ้
พู้นล่ะพี่น้องเอ้ยเอ้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถามไถ่เบิ่งแล้วเนาะ
น่ะจะแคว โดย
พอสมควรเนาะทางทีมงานเราก็เข้ามา ถามไถ่เบิ่งเนาะทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เห็นกระตูบน้อยๆเห็นขี่รถกายมาเห็นกระตูบน้อยๆเนาะบ่ดื้ออีหล่าบ่เฮ็ดจั่งซั้นเด้อ บ่เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย บอกเพิ่นน้องเพิ่นแหน่นะเพิ่นคือดื้อไอ้เนาะเนาะ ผู้น้องผู้นี้เป็นไงู
<laughs> ให้ด
โอ้ บ่เฮ็ดจั่งซั้นเด้อ
มันตกแต่ไม่ ดี
อืม โดยๆเอ้าพี่น้องเอ้ยก็ สิไปหาทางอันบ่าวนั่นก่อนพี่น้องเนาะก็ถามส่ำนี้แหละเนาะก็ สิขอ ลาไปก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
เอ้าสบายดีเด้อเนาะสบายดี
สบายดี ขอขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงค่อยร่ำค่อยรวยเลยนี่สาธุ
โอ้ยสาธุเนาะ
โดย
อืมอ่ะพี่น้องเอ้ย อ๋อโตเป็นนอนเป็นตาหนาวอีหลีเนาะ หนาวอีเนาะเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเอ้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิ ขอไปก่อนพี่น้องเอ้ย เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิ เข้ามาหาทาง ผู้นี้ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยก็ถามไถ่เบิ่งเนาะครอบครัวทาง บ้านหลังนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ โต โอ้ ยังอยู่เทิงพู้นน่ะเจ้า อ๋อบุกรุกเลยบ่เนาะ <laughs> โดยสบายดีเนาะพี่น้องเอ้ยทางบ้านเผยเนาะ อ๋อถือว่า
ตัวบ่วงเลยผมมีอยู่บน
ผ้ากระตาดนี่ปิดนี่โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโตสบายดีเด้อนะเจ้าของเรือนเนาะอยู่เทิงพู้ อ๋อสบายดีเด้อเนาะนี่ <laughs> เป็นอายกล้องพี่น้องเนาะทางนี้เนาะ เออโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ เตอถือว่าเพื่อนชาติเพิ่นก็ถือว่า พอสมควรพี่น้องเนาะ ขาดจงปองแจงแป้งเนาะ
เขาให้ได้แต่สองเป้านั่นแหละ
สังกะสีนี่ก็ถือว่าดีอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เป็นผาบ้านเนาะ ผากข้างบ้านพี่น้องเนาะมัน ขาดพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเนาะ โอ้สาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะสาวลอยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โต ยามฝนตกฝนรินนี่เนาะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าป๊าโธ่ คือสิหนาวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า โอ้เติบหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็มอเตอร์ไซค์มีห้างเนาะ คู่ใจพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวให้ทางบ่าวเพิ่นสัมภาษณ์แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเราก็สิถามไถ่เรื่องราวเนาะ ทางครอบครัวทาง อ้ายเพิ่นหรือว่าน้องหรือว่าจั่งใดเราก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิเข้าไป ให้บ่าวเพิ่นสัมภาษณ์ เทื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้อง พักก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะก็สิขึ้นไปหาทาง บ่าวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้บุกรุกคือกันเด้อนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย อ๋อขออนุญาตเด้อเนาะ สบายดีอีกรอบพี่น้องเนาะอ๋อเอา
สบายดี
ขออนุญาตติดไมค์ก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวขึ้นมาแล้วก็โอ้หนาวหนาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะนั่งคักๆก่อน
หนาว
อ๋อเป็นชื่อว่าจังไดเนาะลืมแล้วที่นี่
ลือ
ฮะ
ซื่อลือ
ชื่อลือ
โดย
อ๋อเมียชื่อ
นอม
นอม
โดย
อ๋ออายุมาตอนนั้นก็บ่แสนเนาะ จักปีเนาะ19บ่สิ20ผู้นี้
อายุ20
โอ้20โอ้เจ้าก็20คือกันเนาะ
โดย
เป็น คนลาวเทิงเนาะ บ้านกระทึมบ่
โดย
อ๋อบ้านกระทึมเป็นหยังกันกับผู้อันอยู่ทาง บ้านตอนนั้นนะเนาะ
อาย
อ๋อผู้นั้นเป็นอ้ายเจ้า
โดย
เป็นได้คือว่าอ้ายถามทางเพิ่นคือว่าอายุ ผัวเพิ่นอายุ16ปีว่าซั่น
เราบ่ฮู้ภาษาลาวเอ่ย
แม่นบ่ อ๋อแต่ว่าอ้ายเพิ่นน่ะสิหลายกว่าหั้นอยู่บ่
เรายัง
จักปี
อายนั่นประมาณ25 26พุ่นแหละ
โอ้ เลาว่า บ่เข้าใจแน่เลาว่าเนาะ
เราบ่เข้าใจภาษาลาว
อืมอ้าวคือว่าเป็นคนบ้านกระทึมคือกันเลาว่า แต่ว่าเลาคือบ่รู้ภาษาลาวเนาะ
ลาวพุ่นอยู่บ้านปะไลเมียอายข้อยหั้น
อ๋อ
อายข้อยเอามาอยู่นำ เป็นผัวเมียกันเด้
คือเว้าง่ายๆคือแต่งเมียมาอยู่เรือน
แม่น
ประมาณนี้เนาะ
โดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันเนาะ
โดย
คือทางน้องนี่เป็นน้องของ เพื่อนผู้นั้นเนาะ โอ้ เอาว่าเท่านี้ก็ได้ฮู้ชี้แจงแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ <laughs> พอดีถามไทยทั้งพุ่นทั้งอันสาวานเนาะเพิ่นชื่อสาวานเนาะ
โดย
แล้วว่า ก็กลับไปวนมาแล้วพี่น้องก็เลย <laughs> แต่ว่าบ่มีทันมีใครยูทูบเบอร์เข้ามาถ่ายเนาะ ครั้งแรกได้มื้อนี้เนาะ
โดย เฮือน เฮือน เฮือนเขานั่น ตลอดเขาแบบว่าชุมอ้ายบ่าวจันเข้ามาสัมภาษณ์ลาวหั้น แต่ข้อยหากะแต่หากะเทื่อนี้แหละหากะเทื่อเดียวนี่แหละ
อื ม อื
ครั้งแรกแล้วนี่
โดย จักแลแต่กี้ทางอ้ายเพิ่นก็เห็นน่ะสิเฮือนสิบ่ได้ขาดแบบนี้จักบ่หรือว่าขาดเฮือนบ่
ยังตอนนั้น
เนาะค
โดืย
อตอนนี้มันขาดแล้วเด้ <laughs>
มันยังบ่ขาดตอนนั้นตอนชุมอ้ายบ่าวจันมาสัมภาษณ์อ้ายเรา
แต่ว่า ก็ทางอ้ายเพิ่นก็น่าสิเห็นทางอันเฮือนทาง เจ้านี่ทันได้ขาดเนาะหรือว่าถือว่ายังงามอยู่ทางอ้ายเพิ่นก็เห็นทางพุ่นก่อนเพิ่นก็สิเข้ามาช่วยทางนั้นก่อนเนาะ
โดย อืม
แต่ว่ามาตอนนี้เนาะทางขี่รถกายพี่น้องเอ้ย เห็น กระตูบ <laughs> กระตูบบ่คือเฮือนเนาะพี่น้องเนาะก็ขออนุญาตนำเนาะมาถามไถ่เบิ่งเป็นเฮือนเนาะ โอ้ ตะกี้เข้าใจผิดว่าเป็นบ้านกระตูบได้เห็นอันป้ายติดอยู่ทางเข้าเฮือน อยู่นำทางเนาะแต่ว่าแล้วมันบ่แม่นบ้านกระตูบเนาะ
โดย บ้านสะเทิม
อ๋อบ้านสะทึม อ๋อ ถ้าว่าภาษาลาวเทิงนี่ขออนุญาตถามเนาะถ้าว่าภาษาลาวเทิงนี่ข้าวนี่เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ
โดย
โดย กินข้าวนี่จะโดยบ่
แม่น
โอ้ถ้าว่าแอมๆนี่คือ อิ่มแล้วบ่
แซ่บ
แซ่บอ๋อแอมๆอ๋อพอดีว่ามีทั้งอันอยู่ทางบ้าน ดงบางยางพี่น้องอยู่ทาง เพิ่นมาแต่อัตตปือเนาะก็ได้ รู้เรื่องราวอยู่เป็นสองคำนี่แหละ <laughs> บ่ได้เพิ่นก็มีเป็นที่แหละก็เป็นทุกข์คือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางพู้นเพิ่นสิเป็น ทางเอื้อยแต๋วเนาะก็สิ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไล่เรือนไล่ซานแล้วพี่น้องก็ดีอกดีใจนำเอื้อยแต๋วเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โตพู้นแหละก็ลงไปก็สิหาทางเอื้อยแต๋วเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็หลายมื้อหลายวันอยู่ดอกเนาะ อยู่แบบนี้ป๊าเป็นตาหนาวแท้เนาะช่วงนี้เนาะ
โดย
โตพี่น้องเอ้ย
กลางคืนแฮ่งลม
โดมเด้อกลางคืนเนาะ
ลมแรง
กลางเว็นยังส่ำนี้พี่น้องกลางคืนสิส่ำใดอันนี้เรือนอันห้องนอนบ่นี่น่ะ
แม่น
อ๋อ เย็นจ้อยๆเนาะ เฮ็ดเองบ่แอ้มเองเลยบ่
ห้องนี่เฮ็ดเอง
แต่ว่าเรือนนี่ทาง
ลุงเฮ็ดให้
ลุงเฮ็ดให้
ลุงอยู่บ้านสร้างน้ำ
อ๋อ
มาเฮ็ดให้
แต่ก่อนมันบ่ได้เป็นสังกะสีแบบนี้บ่ เป็นรถซิ่งแบบนี้บ่
สังกะสีนี่แหละ
อ๋อแต่ได้มาแล้วบ่อืม
แต่ผ้าเนี่ยแบบนี้เลยแหละผ้า
โดยพี่น้องเอ้ย อ๋อ ถ้าอยู่เรือนอยู่บ้านนี่บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่อยู่แถวนี้
บ่มีแต่เฮ็ดสวนมันแหละ
อ๋อส่วนหลายเฮ็ดมัน
โดย
อ๋อบ่ได้ปลูกอ้อยเนาะแถวนี้เนาะ แต่ว่ากุ้งกล้วยนี่เป็นของไผของหรือว่าของเจ้าบ่
บ่แม่นของพ่อบ้าน
อ๋อกล้วยนี่เป็นของพ่อบ้าน
แม่น
อืม แบบชาวบ้านก็ปลูกได้บ่ ต้องมีที่ดินเนาะ
ต้องมีที่ดินที่ดินไผที่ดินมัน
แต่ว่าดินนี่เป็นของเจ้าเอง
ดินนี่ก็ ดินของพ่อของแม่ แม่ก็
อ๋อ
เสี ยไป5 ปีแล้ว
โดยพี่น้องเอ้ย ถือว่ากำพร้ามาแต่น้อยพู้นใดซั้นเนาะ กำพร้าก่อนสิได้เมีย แต่ว่าเขา
บ่ตอนแม่เราตายเรายังบ่ได้เอาเมีย
อ๋อถ้าได้เอาเมีย
โดย
อ๋อ โดยพี่น้องอะ แต่ว่าเมียบ่แม่นคนบ้านนี้เนาะ
ข้อยเอาเมียอายุ16
เอาเมียตั้งแต่อายุ16ปี
อืม
อ๋อตอนนี้ก็20ปี เป็นได้คือได้เมียไกลแท้เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เจอกันบ่
แม่นไปเฮ็ดงานเขาไปเฮ็ดงานแบบว่าขึ้นกล้วยใส่รถใหญ่
อ๋อแต่ทางเพิ่นก็เฮ็ดเวียกคือกัน หรือว่าจั่งใด
ลาวหั้นอยู่บ้านลาวเด้แบบว่าคนอยู่บ้านนี่เขาไปซื้อกล้วยอยู่นั่นเด้
อ๋อวันนี้เจ้าไปเห็นแล้วเจ้ามัก
อืม
อืมโดยเนาะถือว่าถูกสเปกว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยปากเนาะหรือว่าเพิ่นบ่เข้าใจบ่
ลาวบ่รู้ภาษาลาว
อ๋อเป็นคนจั่งคนเวียดบ่
ไกลกับเวียด
อ๋อ โดยพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเอ้าซะแล้วก็สิได้ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้เดินทางไปพู้นแหละพี่น้องไปหาทางน้องไซก่อนเนาะ
โดย
สิได้ไปหาทางน้องไซก่อนพี่น้องเนาะพอดีว่าแวะเห็นก็เลยทางทีมงานก็เลยมาเอาถุง ยังชีพเนาะพี่น้อง มาแจกจ่ายให้กับครอบครัวเนาะทุกข์ยากก็ถือว่าทุกข์ยากเนาะ
โดย
อ๋อโตเอาๆสบายดีเด้อเนาะสบายดีเนาะ
สบายดี
ขออนุญาตไมค์เนาะ
<laughs> ก็ไปแล้วนะ
<laughs> อ่า อ่ะเนาะ ขึ้นไล่ลงบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ คาลุงนะบัดเนาะ โอ้ กลับก่อนเด้อน้องเด้อ แต่มื้อหน้ามื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่ ถ้าว่ามีโอกาสเนาะ พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ จบคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยก็ คำว่าคำจาใดบ่ม่วนหูเนาะหรือว่าบ่สุภาพหรือว่าบ่ควรเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะหรือว่าคำเว้าคำจาใดบ่ม่วนหูเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัย หลายๆพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ